สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by Nuch พร้อมกับนิยายรักโรแมนติกโรมานซ์เรื่องหัวใจต้องมนตรา EP 9 อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ในตอนเช้าหลังจากแต่งตัวเสร็จ เมธาวีก็ลงมาที่ห้องอาหาร เธอพบปิยภัทรกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่โต๊ะ หญิงสาวกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเดินเข้าไปดีไหม ถ้าเข้าไปแล้วเธอจะทำหน้าอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอเมื่อคืนนี้ แต่สุดท้าย เธอก็ตัดสินใจทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะอาหาร ปิยภัทรเงยหน้าขึ้นมามองเธอครู่หนึ่ง ก่อนที่จะหันไปให้ความสนใจกับหนังสือพิมพ์ฉบับที่เขาถืออยู่ในมือ อ่านอะไรอยู่ ทำไมถึงได้ทำหน้าเครียดแบบนั้น มีอะไรน่าสนใจงั้นเหรอ เปล่า ไม่มีอะไร เช้านี้คุณจะกินอะไร ฉันกินข้าวต้มก็แล้วกัน ชายหนุ่มหันไปมองเด็กรับใช้ ไม่นานข้าวต้มกุ้งร้อนๆก็มาเสิร์ฟตรงหน้าหญิงสาว ขอบใจจ้ะ เธอกล่าวกับเด็กคนนั้น จากนั้นก็นั่งกินโดยไม่พูดไม่จา แต่สายตากลับเหลือบมองเขาเป็นระยะด้วยความสงสัยว่าเขาอ่านข่าวอะไรกันแน่ นายอ่านอะไรของนายกันแน่ ขอฉันดูหน่อยสิ เมธาวีเอื้อมมือไปหยิบหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นจากมือของชายหนุ่ม พร้อมกับไล่สายตาอ่านข่าวที่ทำให้เขาสนใจ จนเจอกับหัวข้อข่าวซุบซิบไฮโซ นี่มันพี่ฟ้ากับคุณวิน ทำไมถึงมีข่าวแบบนี้ได้ล่ะ นั่นแหละที่ผมกำลังสงสัย ปกติแล้วนายวินไม่เคยมีข่าวซุบซิบแบบนี้มาก่อนเลยนะ เพราะเขาจะเป็นคนที่ระวังตัวมาก แต่ทำไมคราวนี้ถึงได้พลาดได้ นายกำลังจะบอกกับฉันว่าคุณวินเขาไม่เหมือนนายใช่ไหม ทำไม ผมมันเป็นยังไง ก็นายนะมันจัดอยู่ในจำพวกที่ชอบเป็นข่าวซุบซิบบนหน้าหนังสือพิมพ์ ว่าตอนนี้จะควงกับใคร หรือว่าจะฟันสาวคนไหน พูดแบบนี้ แปลว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจในตัวผมละสิใช่ไหม หญิงสาวรีบโวยวาย ใครไปสนใจนาย พูดเองเออเอง ปิยภัทรชะโงกหน้าเข้าไปใกล้เธอ พร้อมกับหลีตามอง ก็ถ้าไม่สนใจ คุณจะรู้ได้ยังไง ว่าหนังสือพิมพ์เขาลงข่าวซุบซิบเกี่ยวกับผมได้เกือบทุกวัน ฉันไม่มัวมาเสียเวลานั่งอ่านข่าวคาวๆแบบนี้ของคุณหรอก ถ้างั้นคุณรู้ได้ยังไง นายจะถามให้มันได้อะไรขึ้นมา ปิยภัทรยักไหล่แล้วก็เปลี่ยนเรื่องพูด เขาอนุญาตให้หญิงสาวเลือกรถที่บ้านไปใช้ได้ตามสบาย ชอบคันไหนก็สามารถนำไปใช้ได้เลย แต่เมธาวีบอกว่าปกติเธอจะไม่ขับรถเอง สาเหตุก็เป็นเพราะเธอเคยเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแล้วเราก็จะไม่ขับรถเองเด็ดขาด ปิยภัทรตัดสินใจหลังจากที่ฟังเธอพูดจบ เอาแบบนี้ละกัน ผมจะสั่งให้คนขับรถของเรา คอยรับส่งคุณ เวลาที่คุณอยากจะไปไหนตอนที่ผมไม่อยู่ แต่ว่าเช้านี้ผมจะไปส่งคุณที่บริษัท ก่อนที่ผมจะแวะไปหาในวิน กินเร็วๆเข้าสิ เดี๋ยวก็ไปสายกันพอดี เมธาวีรีบจัดการกับอาหารมื้อเช้าตรงหน้า หลังจากนั้นปิยภัทรก็ขับรถไปส่งเธอที่บริษัท และฝากเธอไว้กับวีรยา เลขาคู่ใจ ก่อนที่จะออกไปหากวินที่บริษัท เขาต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงมีข่าวซุบซิบแบบนี้ได้ เมื่อมาถึงที่บริษัทปิยภัทรก็เดินเข้าไปในห้องทำงานของเพื่อนรักอย่างถือวิสาสะ แล้วก็ถามกวินอย่างร้อนใจ นายเห็นข่าววันนี้หรือยัง กวินเงยหน้าจากกองเอกสารตรงหน้า ขึ้นมามองเพื่อนรักพร้อมกับทักทาย ลมอะไรหอบนายมาหาฉันแต่เช้าแบบนี้ พูดอย่างนี้ก็แปลว่ายังไม่เห็นข่าวของตัวเองละสิ ข่าวอะไร ก็ข่าวซุบซิบไฮโซยังไงล่ะ นายก็รู้ว่าปกติฉันจะไม่สนใจข่าวพวกนี้ แต่ว่าวันนี้นายคงจะต้องสนใจซะแล้วล่ะ ทำไม มีอะไรเป็นพิเศษงั้นเหรอ ก็มันเป็นข่าวของนายกับคุณฟ้าที่ร้านอาหาร อะไรนะ จากนั้นเขาก็หยิบหนังสือพิมพ์มาเปิดดูข่าวที่เพื่อนรักของเขาพูดถึง มันกล้ามาก กล้าที่จะพาดหัวข่าวเกี่ยวกับมินตาในทำนองเสียหาย ว่าเธอเป็นคู่ควงคนใหม่ของเขา เพราะเขาควงเธอไปดินเนอร์สุดหรู ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก แถมยังทำนายล่วงหน้าอีกด้วยว่า เขาจะควงสาวไฮโซคนนี้ได้ไม่เกิน3 เดือน เรื่องมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง นายไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าถูกแอบถ่าย ปกติฉันเห็นนายจะระวังตัวมาก ครั้งนี้ทำไมถึงพลาดได้ ฉันมัวแต่คุยธุระอยู่กับเธอ ก็เลยไม่ได้สนใจคนอื่น นายมาก็ดีละ ฉันมีเรื่องที่จะพูดกับนายอยู่พอดี แต่ขอฉันจัดการเรื่องนี้ก่อนละกัน จากนั้นกวินก็กดโทรศัพท์ไปบอกให้เลขาต่อสายถึงเจ้าของหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวของเขาในวันนี้ และเมื่อทางโน้นรับสาย กวินตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงทรงอำนาจ ผมกวินพูด ผมอยากรู้ว่าคุณกล้าดียังไง ถึงได้เอาข่าวของผมกับคุณมินตาไปลงหนังสือพิมพ์แบบนั้น คือว่า หรือว่าคุณไม่อยากที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์นี่อีกต่อไป ถ้าเป็นแบบนั้น ผมคงจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ธุรกิจของคุณเห็นทีจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนมือซะแล้ว เดี๋ยวครับคุณกวิน อย่าทำแบบนั้นเลยครับ ผมขอโทษครับ กับข่าวที่ตีพิมพ์ลงไปในวันนี้ ผมให้สัญญานะครับว่าจะไม่มีข่าวทำนองนี้ของคุณลงหนังสือพิมพ์ของผมอีกถ้าคุณไม่ยินยอม และคุณจะแก้ตัวยังไงกับเรื่องนี้ ผมจะลงข่าวขอโทษคุณกับคุณมินตาครับ และผมขอรับรองด้วยเกียรติของตัวเองว่าจะดูแลเข้มงวดกับลูกน้องให้มากกว่านี้ เกี่ยวกับเรื่องข่าวในทำนองนี้ของคุณกวิน ผมจะไม่เอามาลงอีกถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากคุณก่อน ดีมาก หวังว่าคุณจะทำได้อย่างที่พูดนะ ไม่งั้นเราจะได้เห็นดีกัน เมื่อวางสายแล้วเขาก็หันมาพูดกับปิยภัทร เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่ฉันอยากที่จะพูดกับนาย เรื่องอะไร นายทำท่าอย่างกับว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอย่างนั้นแหละ ที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องของฉันหรอกนะ เพียงแต่ว่ามีคนก็ขอร้องให้ฉันมาพูดกับนายอีกที นายคงไม่ได้หมายถึงเรื่องของฉันกับตะวันหรอกนะ แล้วคนที่ขอร้องให้นายทำแบบนี้ ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคุณฟ้าใช่ไหม นายเข้าใจถูกต้องแล้ว ฟ้าขอร้องให้ฉันมาพูดกับนาย เธอขอร้องนายว่าอย่าไปรังแกน้องสาวของเธอแบบนั้นอีก แบบนั้นอีก หมายความว่าแบบไหนกันล่ะ เธอบอกนายหรือเปล่า ก็แบบที่นายชอบเอาเปรียบคุณตะวันนั่นแหละ เห็นทีฉันคงจะทำตามคำขอร้องของนายไม่ได้ นายก็รู้ว่าฉันชอบยีตัวร้ายนั่น ปกตินายไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันมาก่อนเลย แล้วทำไมคราวนี้ นายถึงได้ทำตามคำขอร้องของเธอ เพราะว่าฟ้าเป็นคนขอร้อง และเธอก็เคยช่วยชีวิตของฉันเอาไว้ ฉันก็เลยรับปากที่จะมาพูดเรื่องนี้กับนาย แต่ไม่รับรองว่านายจะทำตามคำขอร้องของเธอหรือเปล่า ฉันว่านายก็น่าที่จะรู้คำตอบดีอยู่แล้วนะ รู้นะรู้ เพราะไม่งั้น นายจะตั้งเงื่อนไขแปลกๆกับคุณวิชยะแบบนั้นเหรอ แต่อย่างที่บอก เมื่อฟ้าขอร้องมา และฉันก็รับปากเธอไปแล้ว ว่าจะมาช่วยพูดกับนาย ฉันก็ต้องทำ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของนายมาก่อนก็ตาม นายคงไม่โกรธฉันนะ ฉันไม่โกรธนายหรอก เพียงแต่แปลกใจเท่านั้น สงสัยงานนี้คุณกวินคงจะติดใจคุณมินตาเข้าให้แล้ว ฉันยอมรับว่าฉันสนใจเธอ แต่เธอก็ไม่ได้มีอิทธิพลกับจิตใจของฉันมากนักหรอกนะ แล้วเรื่องของนายกับตะวันไปถึงไหนแล้ว เธอย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของฉันแล้ว เมื่อตอนเช้าฉันเอาตัวไปฝากคุณวีไว้ เรียกว่าถึงแม้ไม่อยู่ในสายตาของนาย แต่ก็ไม่สามารถลอดพ้นเงื้อมือของนายไปได้ว่างั้นเถอะ ปิยภัทรหัวเราะก่อนที่จะตอบ ก็ทำนองนั้น พูดแล้วก็รู้สึกคิดถึงขึ้นมาทันที ฉันกลับก่อนละกัน ไว้คณะกินเหล้ากันวันหลัง โอเค ขอบใจนายมากนะที่มาบอกข่าว ไม่เป็นไร ฉันไปละ เมื่อปิยภัทรเดินออกไปจากห้อง กวินตัดสินใจที่จะไปพูดเรื่องนี้กับมินตา เขารีบเซ็นเอกสารที่สำคัญให้เสร็จก่อนที่จะขับรถไปพบเธอที่บริษัท เมื่อเห็นว่าใกล้เวลาเที่ยงเขาจึงคิดว่าจะพาเธอไปกินมื้อกลางวันด้วยกัน แต่เพื่อป้องกันการตกเป็นข่าวซุบซิบบนหน้าหนังสือพิมพ์เขาคิดว่าจะพาเธอไปกินอาหารที่บ้านของเขาเอง รอนานไหมคะ ไม่หรอกครับ ผมตั้งใจมาก่อนเวลา เราไปกันเลยนะครับ ค่ะ คุณจะพาฉันไปกินอาหารที่ไหนคะ บ่ายนี้ฟ้าจะต้องเข้าประชุมด้วยนะคะ ผมจะพาคุณไปสถานที่พิเศษ ที่ผมไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนเข้าไปที่นั่นมาก่อนเลย คุณเป็นคนแรก วินพูดซะจนฟ้าอยากจะทราบเลยค่ะว่าวินจะพาฟ้าไปที่ไหน เดี๋ยวคุณก็ทราบเอง เขาใช้เวลาไม่นาน ก็เลี้ยวรถเข้าไปในบ้านส่วนตัวของเขาที่ใหญ่โตโอ่อ่า ถึงแล้วครับ กวินพูดพร้อมกับเปิดประตูรถให้หญิงสาว ขอบคุณค่ะ ว่าแต่ที่นี่มันบ้านของใครคะ บ้านของผมเองครับ เชิญข้างในเลยครับ บ้านคุณสวยจังค่ะ ใหญ่โตขนาดนี้อยู่กันกี่คนคะ2 คนครับ ผมกับน้องสาว ตอนนี้คงไปเรียนที่มหาวิทยาลัย ไม่อยากทราบมาก่อนว่าคุณมีน้องสาวด้วย เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของผม พ่อของเธอเป็นอาของผม ครอบครัวของคุณอาไปตั้งรกรากอยู่ที่อเมริกา แต่ขวัญ ผมหมายถึงน้องสาวของผม เขาอยากที่จะกลับมาเรียนต่อที่เมืองไทย คุณอาเลยเอาตัวมาฝากไว้กับผม จะว่าไปนิสัยของเขามีส่วนคล้ายตะวันของคุณเหมือนกันนะครับ ถ้าได้เจอกันแล้วก็คงจะสนุกล่ะ เมื่อก้าวเข้ามาในตัวบ้าน มินตาเห็นรูปของหญิงสาวคนหนึ่งที่วางอยู่ในห้องรับแขก เธอผู้นั้นอยู่ในวัยประมาณ 17-18 ปีเห็นจะได้ ในรูปเธอกำลังยิ้มให้กล้องอย่างน่ารักทีเดียว ฟ้าหยิบรูปนั้นขึ้นมาดูพร้อมกับถาม นี่รูปน้องสาวของคุณเหรอคะ เธอน่ารักดีนะคะ ใช่ครับ ไว้ผมจะแนะนำให้คุณรู้จัก แต่ตอนนี้เรามากินอาหารกันก่อนดีกว่านะครับ มินตาจึงวางรูปนั้นไว้ที่เดิม ระหว่างที่กินข้าวกันอยู่นั้น กวินก็คอยตักอาหารพร้อมกับชักชวนให้เธอกินอาหารฝีมือเชฟจากโรงแรมระดับ5 ดาว ที่เขาจ้างให้มาประจำอยู่ที่นี่ อีกทั้งยังชวนเธอคุยเกี่ยวกับเรื่องที่หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้นำรูปที่เขาและเธอไปกินอาหารร่วมกันในวันนั้นมาลง และยังเขียนข่าวซุบซิบในทำนองชู้สาวที่ทำให้เธอเสียหาย ฟ้า วันนี้คุณได้อ่านหนังสือพิมพ์บ้างหรือยังครับ ถ้าคุณหมายถึงข่าวซุบซิบของเราแล้วก็ เห็นแล้วค่ะ ตะวันโทรมาบอกเมื่อเช้านี้ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่มีข่าวในทำนองนั้นออกไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฟ้าไม่ใส่ใจกับข่าวพวกนี้อยู่แล้ว ข่าวนี้อาจจะกระทบกระเทือนไปถึงชื่อเสียงของคุณได้ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมรับรองได้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน ทำไมคุณถึงมั่นใจนักล่ะคะ ปากกาอยู่ในมือของพวกเขา ฟ้าว่าเขาจะเขียนข่าวอะไรก็ได้ทั้งนั้น เราห้ามพวกเขาไม่ได้หรอกค่ะ ผมคุยกับเจ้าของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นแล้ว เขาจะลงคอลัมน์ขอโทษเรา คุณสบายใจได้ครับ ผมจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ ที่คุณเป็นห่วงชื่อเสียงของฟ้า เอ๊ะ หรือว่าเป็นห่วงชื่อเสียงของตัวเองคะ หญิงสาวเอ่ยแซวชายหนุ่ม ผมเป็นห่วงความรู้สึกของคุณต่างหากครับ สำหรับตัวผมเป็นผู้ชาย มีข่าวแบบนี้คงไม่ทำให้เสียชื่อสักเท่าไหร่หรอกครับ มินตรายิ้มออกมาอย่างพึงพอใจกับคำตอบของเขา แล้วเรื่องที่คุณขอร้องให้ผมช่วยพูดกับนายพัฒน์ ผมบอกเขาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาปฏิเสธใช่ไหมคะ ฟ้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณอยู่ดี ที่ช่วยพูดกับคุณพัฒน์แทนฟ้า ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ ยินดีครับ เขาพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปกุมมือเรียวบางของหญิงสาว อย่าคิดมากนะครับ ตะวันโตแล้ว ผมว่าเธอคงจะดูแลตัวเองได้ อันที่จริงเพื่อนของผมก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร และผมเชื่อว่าน้องสาวของคุณ จะพักอยู่ที่นั่นได้อย่างสุขสบาย ไม่ต่างไปจากพักอยู่ในบ้านของตัวเอง แต่ถ้าคุณยังไม่สบายใจอีกแล้วก็ เอาเป็นว่าผมจะคอยดูแลตะวันแทนคุณเองก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณค่ะ เห็นทีฟ้าคงต้องกลับออฟฟิศแล้วล่ะค่ะ บ่ายนี้มีประชุมสำคัญที่บริษัท งั้นเดี๋ยวผมขับรถไปส่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by Nuch คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ